กับงานเพื่อคนรักบ้าน Central Home Inspirer 2024 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานี ในเครือเซ็นทรัลรีเทลจัดแคมเปญเอาใจคนรักบ้าน ชาวจังหวัดอุดรธานี Central Home Inspirer 2024 ที่มาพร้อมสินค้าแผนกบ้าน และเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ชั้นนำและดีลโปรโมชั่นสุด exclusive มากมาย ตั้งแต่วันที่ 26 กันยาถึง 9 ตุลาคม ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 เซ็นทรัลอุดร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินค้าสุด exclusive ลดเฉพาะรุ่น ลดสูงสุด 70% และลดเพิ่มอีก 12.5% เมื่อใช้คะแนน The 1 เท่ายอดช็อป ลดและรับเพิ่มสูงสุด 20%จากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ รับฟรี คูปองแทนเงินสด หรือดิจิตอลคูปองสูงสุด 5,000 บาท เมื่อช็อปตามเงื่อนไข ผ่อนชำระ 0%นานสูงสุด 10 เดือน และยังได้จัดอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทาง Central Home Inspirer ตั้งใจมอบให้กับชาวอุดรธานี พบกับคุณเต้าหยอง ยุคนเดช ระเบียบวาทศิลป์ที่จะมาสร้างสีสันและความบันเทิงสุขเพลงเพราะๆ พร้อมแชร์ไอเดียการตกแต่งบ้านและกิจกรรม White Training Pairing with Food by คุณซูน่า F&B Manager เซ็นทรัลอุดรธานี ในวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 67 นี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป